วันนี้เดี๋ยว จะพามาดู ไอ้นี่มันเป็นสเตนเลสผสม นานๆไปมันก็จะมีสนิมนะ นี่ จะเห็นสนิมเล็กๆน้อยๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับให้เอาตัวนี้มันเป็นเทปที่มันเหมือนฟอยล์อะแปะหลังคาคาปะพวกสังกะสีอะไรพวกเนี้ยก็เอามาลูบนะครับ ดูสนิมนะ สนิมที่มันเกาะผิวๆมันก็จะหายไปในบัดดลเลย
โอเคค่ะ เอาที่ แก้วจะไปจ้า
เราจะเป็นช่างโอ้โห
โอ้โห